จันจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับผม
อัน
ครับปู่ครับวันนี้จะพาไปไหนเนาะ
ปู่จันสิพาไปไสก็จ้า
ป้าถ้าหาแต่พอตาเดียว
อ๋อคือว่าตาเดียวจ้า
ตาเรามันไม่ความจริงเรามีสามตาแล้วแต่แต่ว่าตาอยู่นี่เราเป็นไงกว่าหมู่เด้
เพิ่นเป็นภูมิบ่ค่ะ
นะครับพระภูมิเจ้าที่
โอ้สิไปเอาเหรียญเก่าขึ้นนี่นะ
ภูมิเจ้าที่ แม่นครับ
อยู่อยู่ในป่าบ่
ก็สิไปม่นต์เพิ่นลง ก็อยู่ในป่าแหละครับผมม่นต์เพิ่นลงไปอยู่ในเหรียญให้อยู่ในน้ำไปซั่นแหละเพิ่นเขียนให้วาดให้ไปซั่นแหล้ว
ครับ
อื
เป็นจังซั่น
ม
เพิ่นวาดให้งามๆกับหมากกอกยานะครับ
ที่เฮาจะถือลงไปนี่นี่นี่
ครับแล้วก็มักไม้ก็สิมันขันไว้ไว้เพิ่นลงเหรียญนั่นล่ะ
อื
ครับผม
แล้วก็เหรียญนะครับ
ม จะเอาเหรียญเก่าแม่นบ่จ้า
แม่นครับเหรียญเอาเหรียญสร้างสร้างเขียนไปเพิ่นลง
ครับ
สร้างสามเศียร
ครับไปไป
ไปพี่น้อง
จะได้เลขมาฝากไหมพี่เนาะ
ด่าคือเปียกวะ
อยู่ไสล่ะ
นี
เกียร์เต็มแม็กเลย
่ป่านนี้ป่านเหี่ยวใส่ส่งบัดนี้
เปียกว่ะ น้ำแข็งเด้
โอ้เต็มดินให้ FC เนาะ
ไปบัดนี้พี่น้องเดินทางเขาป่าเขาดงขอคนละไรและแช่ปูจันสิพาไปเอาหม่องขังขังว่าจานประจัน
เลี้ยว
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
เออเออเลี้ยวเลี้ยวเห็นเห็นดากรถมัน
เลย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 
ไปใช้บัดนี้ปูคือไปแล้วพี่น้องลาดลงไปทางใต้เพิ่นบัดนี้จ้าบรรยากาศกลางคืน
ย่างขึ้นไปอีก
กลัวกลัวของจะทำใช่ไหม
จ้ะ
ดอนกำนี่ย่างขึ้นไปอีกว่ะ
ห้าของตามห้าท่วงห้าอย่างสินะ
โอ้
มันบ่ให้ท่วง
อืมอืมอืมขา
คนทำไมมันสิเข้าไปได้บ่มันเข้าทางใด
ได้อยู่จ้ะให้เราเดี๋ยวเราออกมาให้
บ่
เดี๋ยวถ่ายปูออกมาให้
อืม
เราเต็มสูตร
จ้ะ
เดี๋ยวจะขอสามตัวตรงๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็น้ำแพ็คหนึ่งแล้วกระดาษ
มีผ้าบักไหม
อืมอันนี้คือดาบอาคม
เอ้า
จ้ะ
ผมจะย่างแล้วบ้างเนาะเนี่ยเดี๋ยวไปที่ก็เห็น คือคือเห็นมัน
อันนี้ดาบอาคมเหรอครับปู
แมนนี่
สิไปเอาเลข
ไหนครับ
เนี่ยคือคือ
มาเด้อนำมา
เห็นมาไฟเนี่ย
มีคนหนึงบอกให้บ่เชื่อ
โอ
บ้อกให้ก็บ่เชื่อสามตัว
มันไฟเนี่ยเขาเห็นบ่
ครับ
ที่ว่าเสียงหน้าไม่ป่าเนี่ยเนี่ย
ไหนครับ
บอกปู่
ไม่ป่านะครับที่ว่าเราตายแล้วบอกบอกลูกชายว่าบอกกันเร็วลูกเราบอกคือสองงวดสามงวดเลยไหม
อืมที่เราเสียไปนะ
ครับเนี่ยเราอยู่ติดดอนนั่นล่ะนั่งนั่นล่ะ
ครับ
อืม
เราอยู่ติดกันกับหันได้เลยเห็นเขาเจ้าเห็นอะไรจนเขาเจ้าลึงไปเลยนะ
เห็นอะไรครับ
เห็นหยังเห็นผี
เห็นหมูเขาเจ้านั่นละ
โอ
อืม
้
ครับ
เขาเห็นจนดึง
แม่นครับ
ไอ้ตรงที่สถานที่เราจะเอาวันนี้คือ
อ่า
เป็นดอนอะไรนะฮะ
อันนี้กันเป็นพระพุ่มเจ้าที่สิครับ
ครับ
พระพุ่มเจ้าที่ของอันตะพ่อตาเดียว แต่เรามีสามตาแต่ว่าตาที่สามมันใหญ่เครื่องที่หมอแบทเท่านี้แหละ
โอ้
อย่าปาก
ฝากแห้งไปที
อย่าปากเด้อ
แล้วคันนั่นล่ะคือดอน <coughs> มังหัน
นี่ไม่พามาเลย
แม่นครับ
หืม
อืมโอ้
เพราะว่ามีผ้าม่านน่ะสามเทียผ้าขาวเจ้ามาก็คือมีแม่ฮักทีนึง
ครับ
แล้วก็ลูกศิษย์ก็มาแต่ไก่อีกทีนึงแล้วก็น้องฮักอีกทีนึงพามาเอา
บ่ฮักบ่พามา
บ่บ่มาครับ
ไปดูไปก่อนอุ้ย
บ่เป็นหยัง
รองเท้าผมหายไปไหนแล้วทีนี้เดี๋ยวเสีย โอเค
เออ หลายที่พาเสียเด่นให้หน่อยก็
อื ม
เด่นให้หน่อยแต่เอาอีดีอะ
จะพาเอาสามตัวนะปู่เนาะ
แมนเด่นให้หน่อยแต่เอาอีดีเลยนะ
โอ้
มากะหลายเนาะ
หาให้เจ้าอัน
มันทางเที่ยวเลยเที่ยวขึ้นมาดอนเขามันลงไปวัด
โอ้เขาเขาไปวัดใช่ไหม
มันใกล้วัดบ่
แม่นครับไกลวัดเด่นมอมอวัด
เป็นทางเที่ยว
แม่นจากต่างกันแก่นทีเดียวแต่แนมบอดมีเนาะสวกก่อนงวดล่าสุดจำได้พอดีเนี่ยงวด
สาม
เออ
มันออกเจ็ดสามหาเลย
สามตัวสามงวดติด
งวดนั้น โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะจะภะกะสะอุอังอาจะพะจะสุอุพระรังพระรันติเกสานิมันมาเกสานิมันมานะมะพะทะจะภะกะสะอุอังอาจะพะจะสุอุพระสัพพะโลกังสัพปัญญาเทวดาตัง สุโธตัง สัจจะสังฆังอุปาทายัง เสโทสุเมนเสสุยังปัจจทารัง เยตมังคารันตังจะอินทาจะจตุโลกา คัมภีราคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพรมาชยปสิทธิภวันตุเตชยชานิไสนิไรไสเสนามิรุราชพลนรวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจ กพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหาโรหารินเตชยมังคารังชยโยปิพุทธสสิริมโตอายัมมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโกสายัมโพธิมันเดสิบหก
มีโชคชัยวันที่สิบหก
ที่จะถึงนี้
ที่
ที่
ที่จะ
จะถึง
จะถึง
ถึง
ขอให้เกิดจริง
นี้
ขอ
ขอ
ขอให้เกิดจริง
ให้เกิดจริงด้วย
ขอให้
ด้วย
ด้วยเทอญ
เถิด
สาธุ
ชัยยันโตโตยัน
เรียนจะวิ่งเองใช่ไหมครับปู่
แมนครับ
อืม
ตัวใดน้อบาดนี้
ครับ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาต่อจะสู้น้ำแห้งกันละแต่จังที่จังจริงจังที่เพ่งที่ไฟขึ้นเขาต้องยศซ้ำบัดนั้นนะเบิ่งเหมือนตัวซ้ำเขาจึงยศซ้ำแล้วไฟขึ้น แต่ข่อยเห็นแล้วล่ะทั้งเห็นเนี่ย
คือจั่งเลขห้าแท้
ครับเอาจะปู่ว่าแล้วครับผม
คือจั่งเลขห้าแท้นะ
ปูเห็นตัวใด
ข่อยเห็นบ่
ปูปอ
ครับ
ข่อยเห็นสามเจ็ดศูนย์แล้วข่อย
ฮะ
สามเจ็ดศูนย์บ่คักเลยล่ะ
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์เหรอครับปู่
สามเจ็ดศูนย์
แม่น ไอ้ที่เป็นสองก็ได้ตัวนี้ที่เป็นสองเป็นสามแล้วเขาว่าเป็นสามต่อไปสามเจ็ดศูนย์ต่อไปตามข่อยเห็นเลยเนี่ย
นกเลย
สามเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์เหรอครับปู่
แต่สิเท่านั้นแหละเสียเท่านั้นเลย
สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ละค่ะอิหยังก็
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์กับสามเจ็ดศูนย์
อืม แม่นเจียกับเสียครับเป็นเจียดำรถมันมาน้ำกันเนี่ยคือตัวน้ำกันเบิดมันยังหายไว้ไปนี่
อืม
สูงนั่นจะชัดเนาะ
เอาสัดๆ
เห็นแล้วเอามาให้ชัดๆกันเลยนะครับ
เบิ่งน้ำกันเลยไป
เห็นตัวใดคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สถานที่ก็บ่ได้เตรียมเลยบูปลาบูลงมาแบบของแท้เลยเด้นี่
อืม
บ่มีเตรียมอิหยังปัดก็บ่ต้องปัดบูบูมาเลยเอ้าอยากถือก็ลองมึงก็ไป
อืม
เขาบ่มีเงินเขาอยากถือสามตัวแขนแขน
ให้ค่าไฟ บ่ว่าจะถือสามตัวได้เจที่แรกเขาจะถือเลขมือซื่อเนี่ย
อยากถือเลขซื่อๆนี่
แม่นครับถือซื่อเนี่ย
อื
อยากถือลองเบิ่ง
ม
แม่นครับบ้านบ้านมีคนถือเป็นจังไดเพิ่นว่า
อืม
ครับ
เกิดมาบ่เคยถือเลขเกี่ยวซั่น
เขาถือบ่หันนี่ปู่
ถือกับสามตัวตรงๆเลยล่ะ
สามตัวตรง
ครับงวดนั้นจำบ่ผิดมันว่าเป็นสามห้าสามเจ็ดสามห้าสามเจ็ดนี่แหละประมาณนี้
ๆอืม
งวดนั้น
สามเจ็ดหนึ่งสี่เห็นเป็นสามเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
อืม
แถวแถวดวง
ครับ
ครับแต่ว่าถามว่าคิวว่าคิวแท้แน่นอนละมองนี่
โอ้
เดี๋ยวเที่ที่สี่
ครับ
มาเอา
อันนี้
มาขอจาก